สวัสดีค่ะ พบกับช่องสวนไม้คลายเหงาค่ะ วันนี้จะมาเผยเคล็ดลับนะคะ แต่บางทีก็ไม่ลับแล้วนะ เพราะว่าหลายช่องก็ได้ทำคลิปกันแล้วนะคะ สำหรับวัสดุเพาะที่เป็นขุยมะพร้าวค่ะ แล้วก็มะพร้าวสับด้วยนะ อันนี้นะคะเป็นขุยมะพร้าว นี่ไม่ใช่มะพร้าวสับนะ ขุยมะพร้าวก็จะละเอียดค่ะ ทีนี้เอ่อเมื่อก่อนนี้นะคะ บางคนก็นำมาใช้เลยค่ะ ซื้อจากร้านแล้วก็ใช้เลย แต่นะคะ ตอนนี้เราจะไม่ทำแบบนั้นแล้ว เราจะต้องเอาเขาเนี่ยมาแช่น้ำก่อนค่ะ นี่ค่ะ แช่น้ำไว้นะคะ อย่างน้อยสัก สองถึงสาม คืนนะคะ อย่างน้อยนะ ถ้านานกว่านั้นก็จะดีเลยค่ะ แช่เพื่ออะไร แช่เพื่อเอาสารแทนินออกนะคะ เพราะว่าในขุยมะพร้าวเนี่ยจะมีสารแทนินอยู่ค่ะ ต้นไม้เขาจะไม่ชอบ แทนที่เขาจะได้เจริญเติบโตได้เร็วขึ้น เขาก็ เอ่อ จะมาติดกับไอสารตัวนี้ค่ะ วิธีการนำสารออกไปก็คือแช่น้ำเนี่ยแหละค่ะ นี่เราก็เอามาแช่น้ำนะคะ แช่ทิ้งไว้ แล้วก็ถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ จะดีเลยค่ะ เราก็บีบเขาออกเนี่ยมาแช่แต่ละวันนะคะ บีบเขาออก ถ่ายมาไว้อีกที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวน้ำเขาจะออกนะคะ หลังจากเราบีบเนี่ย เรามีเวลาเราก็เปลี่ยนน้ำค่ะ เอาน้ำสีแดงออกไปนะคะ แบบไหนคะ น้ำสีแดงก็คือประมาณนี้ ให้ดูเพื่อน เนี่ยค่ะ น้ำจะเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ สารเทนินจะอยู่ในน้ำนี้นะคะ ที่เป็นสีแดงค่ะ ยิ่งใครทำจนน้ำใสยิ่งดีเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้น้ำแรกนะคะ สีแดง ช่วงเราเปลี่ยนช่วงแรกนะคะ น้ำก็อาจจะใสอยู่ แต่อีกสักพักหนึ่งเนี่ยน้ำสีแดงจากขุยมะพร้าวเนี่ยเขาจะออกมาค่ะ เราก็บีบเขาออกถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ แล้วถึงนำมาใช้ค่ะ เวลาเราทำคลิปนะคะ เพราะ เอ่อบอนสี ปลูกบอนสีผ่าหัวค่ะ เราก็ใช้วัสดุอันนี้ค่ะ ก่อนนำมาใช้เราก็ต้องแช่น้ำทิ้งไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นเคสที่ไม่ลับเท่าไหร่นะคะ บางคนก็ยังไม่ทราบเนาะ เราก็มาแบ่งปันความรู้กันนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ทิ้งภาพบอนสีสวยๆไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย